แล้วออกดอก
อยากมาเล่นอีก
สรุปสรุปจิมมีแฟนยังครับแพ้เสียช่อง
โยโย่วันนี้จะมาตีแบดกับน้องฟอร์ดนะครับ
แพท เฮ้ยโคตร bad
เอาจริงเราควรแบบว่ามีเกมแบบว่าทำโทษด้วยเว้ย
โอ้โห ไม่ไม่ไม่น่าควักกล้องเลย
ถ้าเกิดว่าแพ้อะไรอย่างเงี้ย
แพ้ต้องทำไงครับ
แพ้แพ้แล้วดีวะ แพ้วิ่งแพ้วิ่งรอบคอร์ดวิ่งรอบคอร์ด
แพ้ต้องเปิดตัวแฟนจิม ไม่แพ้แพ้แพ้ต้องเปิดตัวแฟนจิมมะ
เฮ้ย
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับยัง
เอาดิ
เอ้ย
ไอ้ใช่ป่ะเนี่ยโสดนะครับเพื่อนผม
เอ้ยเค้กคุณเค้กว่าไงฮะจริงหรือเปล่า
ใช่เหรอไม่เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไม่ทะเลาะกัน ไอ้นี่ที่นี่คืออะไรเนี่ยที่ใครมา
อันอันนี้คือ โรงเรียนฮะ
อ๋อ
อันอัน
ไอ้เหี้ยขอดแบบน่ารักจัด
เฮีย
bro what the fuck
อันนี้ design by me ครับ
ไม่น่ารักอ่ะ
เอ้ยฟอร์ดในขอถ่ายถ่ายหน่อยดิขอถ่าย
yes
story หน่อย
เออมึงเข้าไปข้างในดิ
เอ้ยได้เอ้ยได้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 โอ้โหทำตัวเป็นบล็อกเกอร์อยู่ ทำเป็นบล็อกเกอร์อยู่ฮะ
ดูคอร์ดแบตคอร์ดแบตมึงสีชมพู
สวัสดีครับ
What the fuck you're so gay man
bro
เดี๋ยวนะ
ชอบ reaction แบบปกติคนนี้ว่าจะแบบว่า you're so cute bro อะไรเงี้ย
Luckily not purple.
เกือบทำแล้วเกือบทำแล้ว ทัวร์หน่อยฮะ
เฮ้ยไหนทัวร์ทัวร์โรงเรียนหน่อยดิ
อ่าขึ้นไปชั้นบนก่อนแล้วกัน
นี่ดูดีมากเลยนะเนี่ยแบบเหมือนอารมณ์แบบเนอร์เซอรี่แบบโรงเรียนอินเตอร์เลย
เท่ปะ อันอันนี้เป็น Montessori
Brand new, brand new.
brand new brand new อันนี้มี vision vision ของโรงเรียน
อันนี้คือหลักสูตรอะไรครับเนี่ยที่นี่
เป็น Montessori ครับแพท
อ๋อเคยเห็นหลักสูตรฟินแลนด์ปะ
ใช่ เอ๊ะเอ๊ะ
ที่แม่งเรียนเรียนวันละกี่ชั่วโมงเองอะแบบหรือว่าวันเดียวอาทิตย์นึงกี่วันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ dream นะ dream เดี๋ยวให้ดูให้ดูห้องนี้ก่อนให้ดูห้องนี้ก่อน อ่าให้ดูฮาดิเท่ปะเท่ปะเท่ปะ
เฮ้ย
ปกติเรียนคลาสละกี่คนเนี่ย
เฮ้ยห้อง
อันอันนี้ได้หลายคนน่าจะประมาณสิบมั้งไม่แน่ใจ
เฮ้ย
ผมผมไม่ได้สอนเนี่ย
อ๋อนี่คือแบบว่า
ผมไม่ได้เป็นคนสอน
จะเรียนสอนวันนี้เหรอวะ
ทำทำน่ารักมากเลย
ทำน่ารักน่ารักน่ารัก
เออดูดีนะ
ตอนที่นี่รับเด็กอายุเท่าไหร่ครับ
บอกเอ้ยปอนลอง
ตั้งแต่หลักเดือน
ปอนลอง test เก้าอี้ก่อนดิ test เก้าอี้ก่อน
เฮ้ยเคยนั่งแล้วเคยนั่งแล้ว
เดี๋ยวเด็กนั่งแล้วแตกเนี่ยทำไง
ยังยังยังแล้ว
ลองนั่งก่อนไปเร็ว
เด็ก health and
อ่ะ
อันนี้
safety
ไปปอนลองนั่งโชว์ดิ
ไม่ได้อันนี้เดี๋ยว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 ไปจิมไปจิมเดี๋ยวไปจิม
ไม่ไปนั่งโชว์ดิก่อนลองนั่งโชว์
เฮ้ยอันนี้เขาไม่ให้ใส่รองเท้ามาลืมลืม
เออ
อ้าวเชี่ยไม่เป็นไร
อ่ะ
เดี๋ยวถอดแล้วพอพอพอห้องห้องห้องหนูก็ต้องถอดแต่ห้องนู้นใครไปเล่นใครน่าจะชอบ
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ไปห้องนี้ก่อน
น่ารักดีอะ
อ่าไปปอนลอง
เอาว่าไป
test เก้าอี้ก่อนลองนั่งดูก่อน
โอเค
เด็กนั่งจะแตกหรือเปล่า
นั่งได้
อ่ากระโดดสามที
save จะเปิด squat อะไรไม่ติดแบบแข็งแรงแข็งแรง
ถุงเท้าคอกี้
ได้ปะ อันนี้คือโต๊ะโต๊ะเด็กโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ฟอร์ดมาสายฟอร์ดมาสายแบบแบวแววตั้งแต่เมื่อไหร่
สายสายแบล ไม่ผมเป็นคนแบลเลย ไม่กัน เอ้ยพี่ชอบเดี๋ยว
เป็นคนรักเด็กเป็นคนรักเด็ก
ถ้าถ้าแพ้เห็นห้องนี้นะเพราะว่ามึงชอบมาก อันนี้เป็นห้อง อันนี้กระจกยังไม่มาติดแต่ตรงนี้จะเป็นกระจกแล้วก็แบบมี magnet มีให้วาดรูปได้อันนี้เป็นห้องเขาเรียกว่า Nido
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบบพวก
เอ๊ะ
muscle development
อันนี้คือเป็นโรงเรียน full time เลยใช่ไหม
no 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 แบบ
อันนี้มันเล่นไม่เหรอบัลเล่เปล่า
มันมันมันไม่ใช่เออเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเป็นเหมือน
อ๋อ
ปอดนี่มันบัลเล่ไม่เหรอ
ฮะไม่ใช่อันนี้มันแบบเขาเรียกว่า
อ้าวเราบัลเล่ไม่เหรอวะ
practice เหมือนแบบพวก muscle development
อ๋อเหมือนมันพิเศษ
โอ้ยได้ได้รับเกียรติจากคุณจิมมาถ่ายให้ ค่าจ้างค่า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 คนถือกล้องนี่เท่าไหร่นะคุณนวนาย
เฮ้ย บอก ตากล้องเอ่อเทปละห้าแสนนะครับตอนนี้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครบสองป่อง
โค้กสองป๋อง
อันอันนี้อันนี้เป็นอันนี้ห้อง private class อันนี้อันนี้ไม่เสร็จดีเท่าไหร่
อ่า
เออเอ้ยเดี๋ยวนะห้องนี้ไฮไลท์ห้องนี้ไฮไลท์ อันเนี้ย อ่าผมน่าจะ reference ไม่ได้แต่ว่าเป็นใช้ซัพพลายเออร์ดีมาก
Technogym เหรอ
อ่า
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วมันชอบเห็นไหมดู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 
อันนี้เซฟยัง
อึ๊บ
อ่า
อ๋อเอ้ยดูมีที่ปีนเขามีอะไรอย่างงี้ด้วย
โอเคเปิดให้หมด
รับหนักได้ป่าวะ
เฮ้ย facility ดีนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้รับหนักได้ห้าร้อยกิโล
จริงเหรอ
จริงจริงจริงได้มีได้มีได้มีได้
เฮ้ยกระโดดกระโดดเกาะนี่กระโดดเกาะ
ทุกคนลองโดด
โดดได้วะ
ให้โยโดดแล้วโยม
ได้จริงได้จริงได้จริงชอบชอบชอบ
โอ้
อันนี้อันนี้ก็ได้
ได้เหรอวะ
ได้อันนี้ปีนได้
อยากมาเล่นเอง
ลองปีนได้
ไม่เอา
มีได้พอปีนแล้ว นี่แข็งแรงมากใช้ อันนี้ใช้ซับที่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าเดียวกับที่พวกเอ่อที่ปีนผาใหญ่ใช้อะ แข็งแรงมาก
ไอ้ปอดโชว์ดิ
นี่ให้คุณนวนายโชว์
ไอ้ปอดโชว์ดิ
นี่นี่
ไม่มึงโชว์ก่อน
เอาไหนอันนี้
อ่าเนี่ยสามสองหนึ่งขึ้นใครถึงข้างบนก่อนชนะ
ถึงแล้ว
มันเกี่ยวว่าว่าของเด็กของผู้ใหญ่อะ
ไม่เกี่ยวไม่เอ่ออันนี้อันนี้ใช่ของผู้ใหญ่เลย
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องเป็นต้องของผู้ใหญ่แหละเพราะว่ามันมันมันมีเกรดเดียวอุ๊ย
มีเสียงกึกกึก
ไม่พัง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 
เหมือนลิง
เออเออโอ้เจอ
ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยก็ลื่น
เนี่ยเราลงมาเลยไม่ดูจะแทกเลยถ้าอยู่ข้างบนใช่
Safety ไม่แต่ว่าคือปกติสมมติถ้าเด็กมาเรียนใช่จะมีจะมีโค้ชอยู่แล้ว
อ่า
ที่เป็นแบบที่คอยดูแล โค้ชเด็กโค้ชเด็ก
คือเดี๋ยวก่อนอธิบายเดี๋ยวที่นี่คืออะไรนะที่นี่คือเป็น
community อะไร
มันมันคืออะไรวะ
ไม่คือ
มันเป็นสถาบันสอนเด็กเปล่ารวมเป็นแบบนั้นน่ะ
อ่ะ feel feel เหมือนเรียนพิเศษมากกว่าคือมันมันเป็นเหมือน Montessori อ่ะเรียก
อ๋อ nursery แบบ
มันเป็นเรียกว่า Montessori จะเป็นแบบพวก puzzle development แล้วเหมือนให้เขาเรียน
อ๋อ
through playing อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดพ่อแม่อยากจะแบบอยากจะไปแบบ sweet date กันก็เอาลูกมาฝากได้เห็นไหม
เอ่ออันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่ามันมี half day care แบบสามชั่วโมงคือ
อ๋อ
ปก
half day
ใช่ถ้าเป็นที่เก่ามันจะมีแค่ private learning ใช่ไหมก็คืออ่าหนึ่งชั่วโมงต่อคลาสอะไรเงี้ย
นะ อ๋อ
แต่ว่ามันจะเป็นหนึ่งชั่วโมงที่เด็กอาจจะเรียนฟรีห้าสิบนาที แล้วก็ที่เหลือเป็น อ่า consult กับผู้ปกครองอีกสิบนาที
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นจะเป็นแต่ private ใช่สาขาแรกแต่อันเนี้ยจะมีอันเนี้ยเป็น gym class อันเนี้ยเป็น play group ใหญ่แล้วก็มีห้องนี้ที่รองรับ play group ได้ด้วย
มีมีมีแบบ มีมีแบบว่าพ่อแม่ฝากแบบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ได้ได้สามได้หนึ่งกับสาม
งั้นไม่ปล่อยบ้านลมก็ได้กันนะ
พ่อแม่แบบขอ private time ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
งั้นปล่อยบ้านลมเหมือนกัน
อันนี้เป็นแคดดี้
แต่มีห้องอะไรไหมมีห้องอะไรไหม
มีมีมี อันนี้นี่แต่ว่าอันนี้อันนี้สมมติ
เฮ้ยมีผลไม้ด้วย
เขียนหนังสือก็จะมีแบบผลไม้ให้กล่อง
อ่
อ่
แต่ที่นี่จะแบบไม่ได้
า
า
ขนมแบบ junk food อันนี้จะเป็น
อ๋อเขาเรียกว่าเลือกด้วยให้ผลไม้อะไรอย่างงี้
ใช่ให้แต่ให้จะให้เด็กๆเลือกเอง
อ่า บอกอันนี้ก็เชื่อมมาแล้วก็หวานแน่
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เคี่ยวแช่เกลือมาจะได้อยู่นานกว่า
อ๋อมีโค้ดอีกเหรอ
อ่ะอันนี้อันนี้จะเป็น tree ใช่ป่ะอันนี้ต้นไม้เนี้ยเหมือน เบสบอกว่า เบสบอกว่าเหมือนเหมือนเป็นแบบเรียกว่าเด็กเหมือนเหมือน represent เด็กที่โต
การเติบโตอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่าเด็กก็คือต้นไม้
กิ่งก้านแล้วก็แล้วก็เป็นแอปเปิลนี่แต่ว่าอันนี้จะเหมือนจะใส่ธีมของเดือนนั้นๆแล้วก็อันนี้เป็นหนอนแต่ว่าอันเนี้ยไอตัวหนอนเนี่ยคือทำทำไว้ให้มันมีหลาย
อันนี้
texture ให้เด็กได้สัมผัส
อ่า
อ่า
อันอันนี้อันนี้คือแบบว่าต้นไม้นะครับโตขึ้นมาก็จะมีออกผลนะฮะ
อ่าจะ
ถ้าเป็นออกผลก็จะออกดอกนะครับ
ออกดอกออกผล
เขาเป็นดอกดอกครับดอกขึ้น
อันนี้เป็นเอ่อ
ห้องน้
ห้องน้ำ so cute เป็นเป็นประตูก้อนเมฆเลย
ำไหนปอดลองเข้าดิ
ทำไมขังมันเด็กจังเลยอ่ะ
ถ้าจะเข้า เฮ้ยมีห้องใหญ่ อันนี้ห้องใหญ่แล้วมีห้องอาบน้ำ
อันนี้น่ารักอ่ะดูโถดิกระจิ้มเดียว
อันนี้นะ อันนี้อันนี้ห้องผมเอง <laughs> แล้วก็อันนี้ห้องครูแล้วก็ไป ที่อันนี้ อันอันอันนี้เป็นโรงเรียน ดนตรีครับ music
ก็คือมีครบเลยเนี่ย
มีครบเลยอันนี้ครู
อันนี้เขามาทำด้วยกันเหรอ
ใช่ครู music มาเหมือน collab กันแต่ว่าเขาเก่งนะเป็นครูที่แบบส่งส่งแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือลงไป
เราจะลงนี่เหรอ
ทะลุเหรอ
ลงตรงนี้ได้เหรอ
แล้วเราไม่เปลี่ยนเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยววนขึ้นมานะ
อ๋ออ๋อมันข้างบน
แต่จริงๆข้างข้างนอกอ่ะมันจะมีสวนที่ให้เด็กได้แบบเดิน outdoor
ไอ้คอร์ดแบบนี้คือกะว่าทำเปิดเช่าป่ะแบบไอ้ยกะว่าแบบเปิดตอนคืนให้คนมาตีป่ะ
เปิดถึงสี่ทุ่ม
อ๋อ
อันอันนี้ข้างนอกมันเป็นสวนแต่ว่ามืดครับเป็นสวนแบบให้เด็กมันเป็นแบบ small garden อ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นห้องห้องน้ำทั่วไปไม่มีอะไรนะแล้วก็กลับมาที่ ที่พักผู้ปกครอง ให้เสียงจริงมาถือกล้องได้ไงเนี่ย
อันนี้เป็นโน
เฮ้ย
เสียงจริงคันมือหมดเลย
เออ ไอ้ก็ดูดีนะอ๋อมีรองเท้าให้เช่าใช่ไหม
อันนี้ความชอบแต่อันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาส่งยัง
เฮ้ยอันใหม่เลยฮะ
ไม่ เฮ้ยใหม่ใหม่เลย
เออคู่เดียวที่ลอรี่ใช้
เรานี่ไม่อินเลย ไม่นะคณะกอฟ
<laughs> อ๋อ
แต่ว่านั่นแหละครับเพิ่งเพิ่งมาส่งพวกอันนี้ก็แบบเพิ่งมาส่งใหม่ใหม่กิ้ง
อ่ะสรุปปอนลืมกดถ่ายเลยแก
อะไรนะครับ
ลืมกดถ่าย
เฮ้ยเดี๋ยววนมาอีกรอบได้ปะ
ไอ้เหี้ย
นะครับผมครับ
อ๋อไอ้ที่นี่ดูดีมากเลยแบบแต่งแต่งดูแบบ
ดูดีดูดีดูดี
น่าเรียนมาก
สงสัยรอรอรอรูปแพทริก
เอาฮาร์เปอร์มา
อ่า
แต่แต่เป็นหมันอะไรเงี้ยแพทริก
เฮ้ยมึงเปิดยัง
นะ
ไม่แพทริกมีลูกบุญธรรมนะ
เปิดมามาแล้วแต่ว่า grand opening สองมาดิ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 
กูมาถ่ายได้ปะ <laughs> มีที่อะไรอยู่
แพทริกมีลูกบุญธรรมนะ
ใช่ครับมีลูกหลายคนเลย
จริงเหรอ
เออ
นี่มันลูกเยอะนี่หว่าแพทริกอะ
ไม่ลูกแท้ครับ
ลูกแท้
เพิ่งเพิ่งรู้
เพิ่งรู้ว่ามีลูก
เพิ่งรู้มีลูก
มาหาแม่ไม่เจอ
เออ
เฮ้ย อันนั้นเป็น secret sauce ของแพทริก
อ่า
ขอบคุณครับ อันนี้เราเราไม่ต้องตัดเลยเราเราลอง take แล้วลอง run ไปเลย
ลงเลยฮะ
ลงไปเลยชิว เฮ้ย อะไร
โอ้ดูผูกแน่นเลย
เอารองเท้าใหม่ไง
เอามาครับ
ใช้เสียจิมไลฟ์ออฟคามา
เนี่ยไฟเยอะเนี่ยเหรอ
ทำเอ้ย เดี๋ยวไปคุยไม่ปิดน้ำหนึ่ง อ่ะ สี่คูณร้อย
ตอนนี้ดูอยู่ใครนะครับ
อะไรนะ
ตอนนี้ดูอยู่ใคร
เออ ไม่หรอกจริงๆทำข่าวแบบว่าตังหมด
อะไรนะ
ทำข่าวแบบว่าตังหมดเนี่ย
แบบน่ารัก
แพนรู้ป่าวว่าไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยถ้ารถเน็ตเอามาตีพิคโคบอลได้นะมีไหมพิคโคบอล
มีมีมีเน็ตเหรอ
นี่อันเน็ตเดี๋ยวเอาเน็ตลง
อ๋อมาลงได้
เอาเน็ตลงได้แล้วก็ทำเป็นสนามพิคโคบอล
เฮ้ย พี่ก็บอกไหม
แต่ว่าเอาเอาลงไม่เป็น
อ้าวก็นี่ไงทำให้ มีแค่หย่อนเชือกลงมาแล้วเนี่ย
ไม่อยากเลยขี้เกียจผูกผูกไม่เป็น
อ๋ออ๋อไม่ไม่มันมันอย่างนี้เว้ย
เอาไว้เอามันเอา cable tie ล็อกอยู่
ไม่ zip tie มันไม่เกี่ยว zip tie มันแค่ให้มันตึงเฉยๆมันควรอยู่อย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันน่าจะเอาลงได้ไหม
พี่ตัวเสาปะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโดนแฟนดุแน่เลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาออกไม่ได้ผมโดนแฟนดุ <laughs> อันนี้อันนี้คุณรู้ไหมว่าผมทำไมผมทำสนามแบด
อะไรนะ
คุณรู้ไหมทำไมผมทำสนามแบด
เพื่อที่ว่าผู้ปกครองไม่ได้มาตีได้ด้วยระหว่างรอ
ไม่ใช่ตังค์หมดไม่มีตังค์ทำอย่างอื่นแล้ว
เอ้า หมายความว่าไงตังค์ทำอย่างอื่น
ไม่ ไออันเนี้ยมันมันคือจริงๆอันนี้เป็นคอร์ดแบดเก่า
อ๋อ
เป็นคอร์ดแบดเก่าแล้วผมเข้ามาทาสีใหม่แล้วก็ใส่ครีเอทีฟลงไป
เฮ้ยแต่ว่า work มากเลยอะแบบ Pantone นะพวกนี้แบบ
เท่ไหมเท่ไหม
แบบ green กับกับสีชมพูแม่งแบบ
โอ้ชก
โอ้ไว้เอาไว้นัดสาวมาไง
เอ้ย
เออชวนสาวมาตีอ่ะ
บอกว่า มาเล่นคอร์ดแบดที่บ้านเราไหม
ผมผมมีแฟนแล้วครับเอ้
มีภรรยาแล้วมีภรรยาแล้ว
ภรรยาครับผมเราเราเป็นคนรักแฟนจิมบอกมา
แน่นอน
ถ้าเป็นคนรักแฟนแล้วจะเป็นไงครับจิมเจริญ
เจริญ
สุดยอดอันนี้ชื่อแค่ทีนึง
เจริญพร
เจริญพรโอ้โหไม่ใช่แค่เลยดูดิ โอเคเป็นคนรักแฟนนะ
แน่นอน
สรุปสรุปมีแฟนยังสรุปมีแฟนยัง
ใคร
สรุปสรุปจิมมีแฟนยังครับ
ไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มีโอเค
ถามเจ้าตัวครับ
โอเค ไหนขอไอ้จิมจิมจิมธนินโอเค
ไปเร็ว ไปเร็วเอาพวกเรามาตีนะครับมา
โอเคโอเคไปตีอะไรก่อนไปขอขอไปเชื่อเด็กๆก่อนนะครับ อันนี้ศึกระหว่างคุณจิมธนินกับ The One You Know นะฮะ แพ้แพ้เสียช่องเปล่าแพ้เสียช่อง แพ้เสียช่อง <laughs> โอ้โหเฮ้ย หนึ่งศูนย์ไปแล้ว เดี๋ยวผมเป็นเนี่ยแหละกำลังกรรมการให้ เอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะอะไรอะ อ่ะหนึ่งเท่าครับ
เจ็ดเท่า
เจ็ดเท่าเหรอ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดใช่ แพ้แพ้ทำอะไร แพ้วิ่งวิ่งสามรอบ
แพ้ได้
แพ้วิ่งสามรอบเหลืออีกสี่แต้มเอง
แพ้ได้กลับบ้าน
นะครับโห อ้าวแปดเจ็ดแปดเจ็ด ยัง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 
ไม่เมื่อกี้ไม่ลง
อ้าว จิมเสิร์ฟจิมเสิร์ฟ เอาแพ้แพ้แพ้เต้นอะไรนะ เต้นอะไรดีไก่ย่างถูกเผา เอ้ยลงครับเก้าเจ็ดเฮ้ยแพ้ วิ่งกี่รอบไหมเนี่ยตะกี้สองนะอีกสองเป็นสี่
จิมเสิร์ฟ
อุ้ย อ้าวสิบสิบเจ็ด เดี๋ยวดูแพทริกเดี๋ยววันดูโนวิ่งกันนะครับ
ตีกับฟอร์ดนี่ไม่กินแรงใช่ไหม
เอ้ยลงสิบแปดเว้ย สงสัยจิมจะได้วิ่งแทนตรงนี้ แพ้เสียช่องเขาบอกแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจิมดีๆนะดีๆนะสิบเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งชนหน่อยแล้วสักสองรอบวิ่งสักสองรอบนะแพท สักสัก สักสองรอบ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 
มึงก็ต้องวิ่งด้วยมึงแพ้กู